สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามบ่าวน้อยเบิดสุคนเด้อครับ มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันกับบ่าวน้อยมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ ลมหนาวมาอีกสองมื้อสามมื้อแล้วครับมื้อนี้เป็นมื้อที่สามนะครับพี่น้อง สำหรับเมนูมื้อนี้ก็ได้ต้มไก่นะครับ ไก่ก็บ่แม่นไก่ใหญ่ปานใดไก่กำลังใหญ่นะครับไก่น้อย <laughs> ผักกับผักแกล้มก็มีผัก ชีหอมครับ บักพริกหน่วยนะครับพริกหน่วยอ่อนๆ อันนี้ก็เป็นสะระแหน่ต้นนะครับ สะระแหน่ต้นมัน โอ้หอมดีครับเลยพี่น้อง หอมคักหอมแน่ยังวะ มาพี่น้องมายับเข้ามาตอดเข้ามาบัดนี้ ชิมก่อน โอ้ย หนาวๆแบบนี้สดน้ำร้อนๆอุ่นๆพี่น้อง อยากแจกก็ใส่จักหน่อยพี่น้อง สุดยอด โอ้หนาวหนาวจนฮอดเดือนสี่เดือนห้าพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสินอกกรอบหรือบ่ สงสัยสิหนาวยาวไปจนฮอด เดือนธันวาพุ่นเด้อ <laughs> หรือเดือนหนึ่งปีหน้า สะระแหน่ต้นพี่น้องโอ้ยหอมดีครับ ผักหอมป้อมพี่น้องก็ จากสวนเนาะครับ ปลูกไว้กินเอง งามๆเลยครับ พริกจากสวนคือกัน ปลูกแต่โพน เผ็ดแท้เผ็ดว่า เผ็ดบ่ปานบ้านปานเมืองเพิ่นพี่น้อง รู้สึกว่าอุยุอะหยะพี่น้อง <laughs> ใส่เสื้อแขนยาวเขา มาลุงมาลังแหน่จักหน่อย ถ้าบ่ใส่ผ้าหนาว โอ้ <laughs> โอ้ยเก็บความ ลืมข้าวพี่น้องเอ้ยโอ้ยจ้ำบักอย่างแฮงเลย มักจ้ำ <laughs> เก็บความ
จอนหวาน